สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแต่งหน้าตาม Kylie Jenner นั่นเอง ฟ้าตั้งใจเลยนะคะ ทุกคนว่าจะตั้งเป็นรายการใหม่ใน YouTube ของฟ้านะคะ ก็คือการแต่งหน้าตามใครสักคน ซึ่งมันไม่ใช่ inspiration นะคะทุกคนแต่ว่าจะเป็นการที่ฟ้าแบบนั่งดูเลยว่าคนคนนั้นเนี่ยแต่งหน้ายังไงและฟ้าแต่งตามเขาทุกขั้นตอนเลยนะคะ ก็ใครที่อยากให้ฟ้าแต่งหน้าตามใครนะคะ let me know แล้วคอมเมนต์มาได้เลยไม่ว่าจะ beauty blogger ไทยหรือว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้อยากให้ฟ้าแต่งหน้าตามใครก็ let me know เลยเนาะแต่คนแรกที่ฟ้าจะแต่งตามนะคะ วันนี้ก็คือ Kylie Jenner นั่นเอง ซึ่งฟ้าเนี่ยตั้งโหวตไปใน Instagram นะคะว่าอยากให้ฟ้าแต่งหน้าตามใครระหว่าง Pony Makeup กับ Kylie Jenner ซึ่งทุกคนเนี่ยเลือก Kylie Jenner มานะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลยได้ลุคนี้นั่นเองนะคะ เป็นลุคที่ Kylie เนี่ยลงกับ Vogue นะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยจ้าไปจ้ามาค่ะทุกคน
Hey guys, it's Kylie. For anyone who doesn't know, I am about to show you guys how I beat my face. First, I start with my brows. I already moisturized and put chapstick on.
เขาบอกว่าเขาลงสกินแคร์มาแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็เลยเขียนคิ้วเลยเนาะซึ่งฟ้าเนี่ยเป็นคนที่เขียนคิ้วเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะต้องแต่งคิ้วเป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทุกคน
I conceal right underneath to shape the brow, and then I um, apply it all over my lid as like a base for my eyeshadow. I take my beauty blender and I just like blend it out.
ก็คือเขาลงคอนซีลเลอร์นะคะที่ใต้คิ้วแล้วก็ที่เปลือกตาเลยเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Kylie Cosmetics เลยนะคะเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้คิ้วของเขาเนี่ยเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ blend ลงมาถึงเปลือกตาเลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเป็น base เนาะพอ blend เสร็จแล้วนะคะ Kylie ก็เอาฟองน้ำมาเกลี่ยให้ทุกอย่างมันเนียนขึ้นนะคะโอเค ประมาณนี้แล้วยังไงต่อจ๊ะ
Face powder.
Face powder โอเค wait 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 แล้วก็เซตเปลือกตาด้วยแป้งฝุ่นนะคะฟ้าใช้แป้งของ Laura Mercier นะคะ
Eyeshadow, and I'm using one of my new palettes.
Eyeshadow
I'm going in with some of the matte shades for my crease.
โอเคเป็น palette ที่ฟ้าไม่มีไม่เป็นไร สี ส้มๆ
And I'm just pretty much like shaping my eye. It's gonna do kind of like a simple eye today because I have some meetings.
Kylie ก็คือลงสี peach peach นะคะ ทุกคนที่เปลือกตาฟ้าก็จะใช้ palette ของ Fenty นะคะ เพราะว่าดูแล้วสีใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ อันนี้คือ Fenty Beauty Snap Shadow นะคะ เบอร์ ห้า Peach ฟ้าก็จะลงสี Peach สีนี้เลยนะคะ ลงไปที่ crease มากกว่า เหมือน Kylie เขาจะเน้นสีที่ crease มากกว่ากลางตานะคะทุกคน
Amazing. Under my brow bone.
Kylie ก็คือลงสีพีชแค่นี้นะคะ แล้วก็เอาสีทองมาไฮไลท์โหนกคิ้วเนาะฟ้าก็จะใช้สีทองนี้นะคะในการไฮไลท์ under the brow bone
I'm gonna go in with this darker brown. Kind of gives me more of like a cut crease.
ก็คือลงสีแบบน้ำตาลที่เข้มลงมานะคะ ลงเป็นเหมือน cut crease เบาๆอย่างนี้ โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะ
My new favorite gold shade. It's perfect for the summer. And I'm gonna just take it on my finger because I feel like that just works best sometimes.
แล้วก็ลงสีทองทองนะคะ shimmer shimmer เนาะที่กลางเปลือกตานะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะผสมสีนี้กับสีนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ลงที่กลางเปลือกตาด้วยนิ้วมือเลย เพราะว่าไคลี่บอกว่านิ้วมือคือ work the best ฟ้ารู้สึกว่าสีที่ฟ้าเลือกมาก็ใกล้เคียงกับสีที่นางใช้อยู่นะ มาค่ะต่อไปจ้า
I think I'm gonna do something a little crazy and take Juicy, this orange, has some shimmer to it, and put it in my tear duct. So that's amazing.
จากนั้นนางก็ลงสีส้มแบบ coral เลยนะคะ ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรหัวตาของเขา สีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ Fenty Beauty Killawatt Foil นะคะ สี Mimosa Sunrise อันนี้เลย นี่ฟ้าจะลงสีนี้นะคะ มีความแบบเบาๆ แต่ก็ไม่เบานึกออกปะ
And then I'm gonna take a makeup wipe and just wipe the excess.
ก็คือเอา makeup wipe เนี่ย เหมือนแบบมาเช็ดสิ่งสกปรกส่วนเกิน เช่นอายแชโดว์ที่ร่วงลงมาต่างๆนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย มันก็จะมีอายแชโดว์ที่ร่วงลงมานะคะ การเอา makeup wipe มาเช็ดแบบนี้เนี่ย ก็จะ clean it up เนาะ
I just found these Marc Jacobs Fantasy Dewdrops and I'm kind of obsessed.
Oh, I have that one.
One squirt of this. I do have a spray tan right now,
ผสมกับรองพื้น
so I'm gonna do like four squirts.
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ จะบอกว่าลืมไปขั้นตอนหนึ่งก็คือการเขียนคิ้ว คือมันเร็วมากจนฟ้ามองไม่ทันนะคะ ก็คือ Kylie Jenner เนี่ยเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ใช้ของ Bobbi Brown นะคะ โอเค ขอเขียนคิ้วแป๊บหนึ่ง ทุกคนมันเร็วมากวกตัดเร็วมาก ทางเราแบบไม่ทันจริงๆ คิ้วไคลี่มีความแบบคมชัดอะไม่ค่อยมีความฟุ้งเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งปกติฟ้าเป็นคนชอบคิ้วฟุ้งๆเนาะ แต่ว่าวันนี้จะแต่งแบบตามไคลี่นิดนึง เอาคิ้วแบบแข็งๆ คมๆนิดนึง โอเค ทุกคนต่อกันที่รองพื้นเลยนะคะ ก็คือไคลี่เนี่ยใช้อันนี้นะคะ ผสมกับรองพื้นของเขา อันนี้คือ Marc Jacobs นะคะ Dew Drops Coconut Gel Highlighter สี Fantasy นะคะ ทุกคนสีเดียวกันที่ที่นางใช้เลยเนาะ แล้วฟ้าก็จะใช้รองพื้นของ Urban Decay ตัวนี้เลยนะคะ เพราะฟ้าไม่แน่ใจว่าไคลี่ใช้รองพื้นของอะไร ไคลี่ก็คือใส่ปั๊มเดียวนะคะ แล้วก็ผสมกับรองพื้นเลย ลงไปเลยจ้า
I'm gonna take the same foundation I used and line the top of my brows since I did my brows before.
โอเค ก็คือไคลี่เอารองพื้นที่ใช้ก่อนหน้านี้นะคะ กับแปรงคอนซีลเลอร์มา carve out the brows อีกรอบหนึ่งก็คือทำให้คิ้วเนี่ยชัดขึ้นอีกนะคะ ประมาณนี้ นางบอกว่านางอ่ะไม่ลงคอนซีลเลอร์ที่หน้าผากแล้ว แต่ก่อนชอบทำเพราะว่ารู้สึกว่าพอลงคอนซีลเลอร์ที่หน้าหน้าผากเนี่ยมันดู cakey มากขึ้นนะคะ จริงๆ ไคลี่อ่ะลงคอนซีลเลอร์สองสีนะคะ ก็คือสีชมพูแล้วก็ตามด้วยสีธรรมชาติแบบนี้ แต่ว่าคอนซีลเลอร์สี corrector ของฟ้าหมดนะคะ ก็เลยต้องใช้แค่สี สีปกติเนาะแต่ว่าใครที่มีคอนซีลเลอร์ที่เป็น corrector สีชมพูอยู่แล้วก็ลงก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ทุกอย่างมาดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะโอเคเสร็จแล้ว and then
So I'm gonna use Kim's setting powder.
เขาใช้แป้งฝุ่นของคิมในการเซตโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค
Chanel, it's actually
ใช้แป้งฝุ่นในการเซตใต้ตานางลงด้วยฟองน้ำนะคะ ก็จะลงแป้งของ Laura Mercier นะคะ ในการเซตใต้ตาเนาะเอาฟองน้ำกดไปเลย ใครที่ยังไม่เคยลองเอาฟองน้ำแล้วก็กดแป้งฝุ่นลงไปแบบนี้นะทำเถอะค่ะทุกคนมันดื้อมาก มันคือวิธีการเซตใต้ตาที่เนียนที่สุดแล้ว
Chanel. It's actually like a sunscreen and a foundation.
ทีนี้ก็มาลงแป้งกันนะคะ ทั่วใบหน้าเลยซึ่งไคลี่ใช้ของ Chanel ที่เป็นกันแดดในตัวแต่ว่าฟ้าไม่มีนะคะ แต่ว่ามีแป้ง Chanel นะ แต่ว่าไม่มีกันแดดแต่ก็จะใช้อันนี้แหละ
Now for a little bronzer.
A little bronzer นะคะ สี bronzer ของไคลี่ดูธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะใช้ของ Dolce and Gabbana ตัวนี้เลย
And I'm just gonna go right under my cheekbone. After I contour, I'm going to bake this.
หลังจากนั้นไคลี่ bake นะคะ ทุกคนฟ้าก็จะเอาแป้งฝุ่นของลอร่าที่เราใช้เมื่อกี้นี้นะคะ มา bake มา bake หน้าเนาะนางรู้สึกว่ามันทำให้แบบหน้ามันชัดขึ้น แล้วนางขาดการ bake ไม่ได้เลยนางบอกเขาก็จะลงประมาณนี้ ซึ่งปกติฟ้าไม่ bake แบบนี้เลย แต่ว่าใครที่ทำเราก็ทำนะคะ
I'm gonna leave this for like the rest of my makeup.
โอ้ lip liner โอเคโอ้ โอ้
I do pretty much, I think I can do it with my eyes closed. I'm using Nova lipstick today.
แล้วก็ลิปสติกนะคะฟ้าใช้ของ Huda Beauty นะคะ สี Board Meeting นะคะ
So now I'm gonna do, um, shade my under eyes. I'm gonna go in again with Aquaholic.
ก็คือใช้สีน้ำตาลที่ลงทั่วตรงที่ crease นะคะ
I feel like
ลงที่ใต้ตาล่างด้วย
I think I'm gonna do something a little crazy and take Juicy, the orange color again, and drag it underneath.
ก็คือลงสีไฮไลท์หัวตาอันเดิมนะคะ แต่ว่าลงมาที่แบบตรงนี้ด้วย
I'm just gonna do a little bit under my eyes and clean anything up.
อ่า bright under eyes โอเค ก็คือเหมือนลงแป้งไฮไลท์ที่ใต้ตาอีกทีนึงให้ใต้ตาดูสว่างขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้แป้งของคุณแม่เลยนะคะ Finesse Perfecting Foundation Powder นะคะ เบอร์สอง อันนี้เลย
I'm gonna do blush, which is my favorite part, and I'm gonna use Bare Baby from Kylie Cosmetics.
อ่า blush ต่อไปก็คือ blush on นะคะทุกคนไคลี่ใช้แบบสีชมพูหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้อันนี้ของ Tom Ford เลย ลงไปเลยไคลี่บอกว่าไคลี่ชอบ blush on มาก
Mascara on top.
I use brown on the bottom because um, I don't like too much mascara on the bottom, so this just gives me more of like a subtle look.
สำหรับขนตาล่างไคลี่ลงมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะทุกคน เพราะว่ามันดู soft ขึ้นเนาะ
Now I'm gonna do some highlighter. Um, I'm using Salted Caramel on my face. I like to use a small brush when I highlight because I just like it to be like precise.
สำหรับไฮไลท์นะคะไคลี่ใช้ของ Kylie Cosmetics อันนี้เลยสี Salted Caramel ซึ่งฟ้าก็มีอันนี้เป็น one of my favorite highlighter in the universe เลยทุกคนดูนี่
I'm gonna try one of my new glosses and see if this works out. Might not. It's kind of fun.
ก็คือไคลี่ลงสี gloss ด้วยนะคะทุกคนสีประมาณนี้เลยนะอันนี้คือของเบคก้านะคะ ของไคลี่เป็นสูตรของไคลี่นะ ซึ่งฟ้าไม่มีนะคะ
Brow gel. I take the tip, which like holds the most product, and I like wipe all the product on first, and then I brush it up so it's like extra product.
สำหรับที่ปัดคิ้วนะคะไคลี่ก็จะเหมือนแบบเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยแพ็คแล้วก็แบบลงไปที่ขนคิ้วแบบนี้เลย แล้วไคลี่ค่อยปัดเพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์แบบมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้แล้วไคลี่ปัดขนคิ้วไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ฟ้าก็จะแบบปัดประมาณนี้แค่นี้นะคะ
Extra blush, always at the end.
แล้วไคลี่ก็ เติม blush on อีกซึ่งถ้าฟ้าเติมมากกว่านี้ฟ้าน่าจะเป็นลิงแล้วนะคะทุกคน
Blush doesn't work for everybody, but it just makes feel amazing.
เติมนิดนึงก็ได้อะ
And I'm actually gonna spray because I feel like spraying just makes your makeup look better in person and less powdery. So you kind of drench it and you get a little scared at first because you're like, did I ruin my makeup? But then once it dries, it looks way better. All right, well that is my beat face. Bye guys.
โอเคทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าที่ฟ้าแต่งหน้าตาม Kylie Jenner นั่นเองเนาะก็เฮ้ย finish look ออกมาโอเคเลยนะคะ ทุกคนเอาจริงๆนะที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนก็น่าจะเป็นงานคิ้วนะคะ เพราะว่าไคลี่เนี่ยชอบคิ้วที่คมชัดนะคะ ส่วนฟ้าเนี่ยชอบคิ้วแบบฟุ้งๆฟูๆนิดนึงนะคะทุกคนนอกเหนือจากนั้นก็คือปกติหมดเลยนะคะ ทุกคนฟ้าไม่รู้สึกเลยว่าตอนนี้ฟ้าแต่งหน้าตามคนอื่นฟ้ารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นสไตล์อารีฟ้าอยู่แล้วเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมากถ้ายังไม่ subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน bye
And if it's quite alright, I need you, baby.